ความรู้ที่มันเป็นโนว์ฮาวโนว์ฮาวที่มันเป็นมูลค่า ในอดีต มันถูกเปิดเผยมากขึ้น คนเลยเข้าถึงแหล่งวัตถุดิบ เข้าถึงเทคนิคและวิธีการได้ง่าย นี่คือโลกยุคใหม่ที่มันมาเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมเครื่องหนัง การเข้ามาของเทคโนโลยีสร้างผลกระทบทั้งด้านดีและด้านแย่นะครับ ให้กับคนในอุตสาหกรรมเนี่ย ข้อดีคือเราหาซื้อของได้ถูกลง เช่นกัน คู่แข่งเราก็ได้รับผลประโยชน์นี้เช่นกัน ฉะนั้นการแข่งขันของผู้ผลิตก็เลยมี ยกมือไหว้ซาครับพี่น้องชาวไทยและชาวโลกกู้กู้กู้คนครับพบเจอกับผมเช่นเดิมครับที่หนูบ้านสวนจะมาคุยถึงเรื่องราวในอดีต ถึงที่มาในการมาเป็นช่าง เย็บกระเป๋าหนังหรือทำเครื่องหนังเพราะเนี่ย มันเป็นมาอย่างไงนะ แต่ก่อนอื่นต้องขอแนะนำวัตถุดิบและอุปกรณ์ที่จะนำมาเย็บวันนี้กันครับ อ่าผมได้ทำการตัด pattern มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นกระเป๋า ขนาดกลางนะครับ ขนาดกลางค่อนไปค่อนข้างจะเล็ก สำหรับผู้ชายครับ ด้านหน้าก็จะคว้าน ให้เกิดลวดลายนะครับ หนังด้านหน้าก็จะเป็นนะครับ หนังปั๊มลายนะครับ เป็นลายเป็นลายทัก กระเป๋าก็จะใบประมาณนี้นะ มีสองสามชั้น เตรียมสายเรียบร้อยแล้วโดยที่เหลือก็เพียงแค่ เย็บประกอบให้มันเข้าเป็นชิ้นเดียวกัน จุดเริ่มต้นของการมาทำเครื่องหนังผมคือจากเพื่อนผมคนหนึ่ง ถูกอาจารย์ไหว้วานให้มาเปิดคอร์สสอนที่มหาลัยสักหนึ่งคอร์สเพื่อสอนน้องๆ กินเวลาสักสักประมาณครึ่งวัน ผมก็ได้เข้าไป เรียนกับมันด้วย ครั้งแรกที่ทำก็ออกมาไม่ค่อยดีนะ <laughs> สวยบ้างไม่สวยบ้างครับ แต่พอแล้วเราเกิดความสนใจงานพวกนี้ขึ้นมาแบบจริงแบบเป็นจริงเป็นจังนะ ผนวกกับตอนนั้นอ่ะผมเริ่มทำกระเป๋า พี วี ซี แล้วด้วย การที่ได้เรียนรู้กระเป๋าหนังแท้เพิ่มเติมเนี่ยถือว่าเป็น ส่วนที่จะต่อเสริมกับธุรกิจที่ทำตอนนั้นได้ ผมก็ทำมาเรื่อยๆนะครับสั่งสมความรู้และทักษะพร้อมกับออกไปตระเวน ท่องยุทธจักรของอุตสาหกรรมเครื่องหนังนะครับ เริ่มตระเวนที่เชียงใหม่แล้วก็ ลงไปถึงกรุงเทพ เริ่มจากเสียปลาเข้าไปเจริญรัตน์ จากเจริญรัตน์ผ่านไปสมุทรปราการเพื่อตามหาหนังราคาถูกที่สุดเท่าที่จะถูกได้ในวงการนี้ก็เหมือนทุกวงการ มีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันอยู่เยอะ การถูกหลอกเชิดเงินเนี่ย เออไม่ใช่เพียงแค่ครั้งเดียวนะโดนไปสองสามครั้งโอนตังไปแล้วไม่ได้ของมั่ง วงการคนทำเครื่องหนังก็หนีไม่พ้นเรื่องพวกนี้นะครับ ในอดีตตอนที่เทคโนโลยีมันยังไม่ได้แพร่หลายขนาดนั้นเนี่ย ความรู้ คือโน้ตฮาวที่ไม่สามารถแบ่งปันกันได้นะครับ คุณจะไปซื้อของที่ไหนซื้ออะไรที่ไหนถูกซื้อหนังที่ไหนถูก แค่ว่าจะเก็บงำกันเป็นความลับไม่มีใครเปิดเผยให้กัน โรงงานไหนปล่อยเศษหนังได้ถูก โรงงานไหนปล่อยเศษหนังได้ดีเนี่ย ไม่มีใครบอกกันด้วยซ้ำ ทุกคนเก็บพวกนี้เป็นความลับเนื่องจากว่ามันเป็นต้นทุนทางด้านธุรกิจ เพราะพวกกลัวเขาจะเดินมาถึงต้นทุนตรงนี้ได้ เขาต้องฝ่าฟัน ตัวผมเองก็ฝ่าฟัน ลักษณะเช่นนั้นมาเหมือนกัน แต่พอเทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้น มี YouTube มี Facebook การแชร์ข้อมูลมันทั่วถึงกันยิ่งขึ้น ความรู้ที่มันเป็น โน้ตฮาว โน้ตฮาวที่มันเป็นมูลค่า ในอดีต มันถูกเปิดเผยมากขึ้น ผ่านกระบวนการต่างๆพวกนี้แหละ คนเลยเข้าถึงแหล่งวัตถุดิบ และแหล่งอะไหล่ได้ง่าย เข้าถึงเทคนิคและวิธีการได้ง่าย นี่คือโลกยุคใหม่ที่มันมาเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมเครื่องหนัง รวมไปถึงอุตสาหกรรมเครื่องหนังทำมือนี่ด้วย การเข้ามาของเทคโนโลยีสร้างผลกระทบทั้งด้านดีและด้านแย่นะครับ ให้กับคนในอุตสาหกรรมเนี่ย ข้อดีคือเราหาซื้อของได้ถูกลง เราไม่จำเป็นต้องสต็อกของ เพราะแม่ค้ามาโพสต์ขายของ ให้เราได้เลือกซื้อถึงบ้าน เช่นกัน คู่แข่งเราก็ได้รับผลประโยชน์นี้เช่นกัน ฉะนั้นการแข่งขันของผู้ผลิตก็เลยมี คนที่อยู่รอดในธุรกิจนี้ได้ คือคนที่รักษาฐานลูกค้าตัวเองได้เหนียวแน่นที่สุด และขยายฐานลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละครับจะเป็นจุดแข็งของผู้ประกอบการ ต้นทุนเกี่ยวกับวัตถุดิบและอะไหล่ เราหาซื้อได้ง่ายขึ้นในราคาที่ถูกลง แต่ต้นทุนอยู่ต้นทุนเดียวที่มันไม่สามารถทำให้ถูกลงได้ คือต้นทุนของเวลา ฉะนั้นวันนี้ผมเลยจะมาเย็บให้ดูว่าการทำกระเป๋าหนึ่งใบที่เตรียมงาน ตัดเสร็จเรียบร้อยละ มันใช้เวลาเท่าไหร่ โอเค เริ่มกันดีกว่าครับ เดี๋ยวขอไปยิบนาฬิกาก่อนนะ ตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสิบแปดนาที เริ่มจาก สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที ตอนนี้ สิบห้านาฬิกา สามสิบห้านาที นี่คือเวลาที่ใช้ไปนะครับ ในการเย็บกระเป๋าใบหนึ่งนะการเย็บเป็นเพียงแค่หนึ่งในขั้นตอนของกระบวนการทำกระเป๋านะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สามชั่วโมงกว่า นี่นะครับแค่กระบวนการเย็บกระบวนการเดียวปาเข้าไปสักปาเข้าไปสามชั่วโมงกว่า เวลาไปซื้อตามร้านก็อย่าไปต่อราคาเขามากนะครับ ถ้าเกิดเขาเป็นช่างที่ผลิตเองและขายเอง ลองดูจากคลิปนี้ครับ เวลาที่ไม่กี่นาทีที่คุณดูผมตอนผมเร่งสปีดมันอ่ะ มันคือเวลาสามชั่วโมงเฉพาะการเย็บ ยังไม่นับรวมถึงเวลาทั้งหมดที่ใช้ไปกับกระเป๋าไว้เนี่ย นับตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบไปยันถึงขั้นตอนการตัด ก็อย่างที่บอกกันนั่นแหละ ต้นทุนของงานพวกนี้ส่วนใหญ่ถึงแม้ว่าเราจะเซฟต้นทุนของ วัตถุดิบลงได้มาก แต่ต้นทุนที่มันไม่เคยถูกลงเลยคือต้นทุนค่าแรง โดยเฉพาะยิ่งช่างที่มีฝีมือมากเท่าไหร่ ต้นทุนค่าแรงเขาก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น และต้นทุนค่าแรงก็จะพัฒนาสูงขึ้นไปทุกวันทุกวันจากค่าครองชีพ โอเคครับ คลิปนี้ก็ทำให้เห็นกันจะๆเลยนะ ว่ากว่าจะได้งานฝีมือแต่ละชิ้นเนี่ย หวังว่าคนที่ได้รับชมคลิปเนี้ย และเป็นผู้ที่ชื่นชอบงานฝีมือ เราอยากจะมีงานฝีมืออย่างเช่นงานเครื่องหนังสักชิ้นหนึ่ง เวลาไปเลือกซื้อต่อรองกับพ่อค้าที่เขาผลิตเองขายเอง <coughs> ก็อย่าต่อเขาแรงมาก ต่อเพียงแค่นิดๆหน่อยๆ เพียงแค่เป็น น้ำจิ้มให้เรารู้สึกดีที่ได้รับชัยชนะในการต่อก็พอครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจากไปเพียงแค่นี้ครับ งั้นก็ขอลาครับ ไว้ซาลาแล้วครับผม